สวัสดีครับ ฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีครับ ครับวันนี้เราก็มาเจอกัน ที่ฟาร์ม หนูโปแคะนะครับ ก็ หนูฮิปโปแคระชุดนี้นะครับ อายุก็ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ครับก็มี ตัวเมีย1ตัวตัวผู้5ตัวนะครับตัวเมีย1ตัวตัวผู้5ตัวนะครับ ก็สี เข้มๆหมดนะครับ ตัวผู้เยอะกว่าเยอะเลยนะครับ ผู้ มีตัวเมียตัวเดียวนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้พร้อมแบ่งนะครับ พร้อมแบ่งนะครับ ใครอยากเลี้ยงนะครับใครต้องการเลี้ยงก็โทรมาได้นะครับ084นะครับ366 0298นะครับ โทรมาได้นะครับราคาเบาๆครับราคาไม่แพงนะครับ พร้อมแบ่งนะครับมี อีกชุดนึงนะครับมีชุดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับนี่ชุดนี้พร้อมแบ่งไว้ได้นะครับ ไปอยู่อีกประมาณ2 เดือนก็ผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ก็ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับกำลังผสมพันธุ์นะครับ ครับส่วนชุดนี้ออกลูกกี่ตัว4ตัวนะครับ ตัวผู้2ตัวเมีย2นะครับชุดนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ออก3ตัว นะครับเลี้ยงง่ายนะครับหนูฮิปโปแคระนะครับแพร่พันธุ์ไว ครับ คำนี้เผือกนะครับนี่พ่อพันธุ์นะครับ ครับเผือกตาแดงนะครับ ไม่ค่อยได้จับมันนะครับ สวยมากนะครับเผือกตาแดง ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ก็ประมาณอีก เดือนนะครับเดือนหนึ่งครับผสมพันธุ์ได้นะครับ สีก็สวยนะครับ ไม่ใช่เผือกนะครับชุดนี้ สีอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ได้จับ โอ้ เดี๋ยวมาก ไม่จับไวๆแข็งแรงนะครับ แต่ไม่กัดนะครับ ไม่กัดนะครับ ครับสวย นี่ตัวผู้นะครับตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวผู้จะออกเยอะมากกว่าตัวเมียนะครับและราคาก็ถูกกว่า ครับ ตัวผู้จะราคาถูกกว่าเยอะนะครับ นี่ก็ยังไม่ดูเลยครับว่าตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว นะครับ นี่ก็ได้เดือนแล้วนะครับเกือบเดือนแล้ว มีตัวผู้อีกแล้วนะครับ โอ้ตัวนี้ตัวเมียนะครับนี่ตาแดงแล้วครับ สีสวยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็จะราคาแพงกว่าตัวอย่างนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดู หนู แกตบี้กันนะครับ กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ ครับมาดูหนูแกตบี้กันนะครับ หนูแกตบี้นั้นมีหลายสายพันธุ์มากนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็หนูแกตบี้ก็มี ซินกี้นะครับมีซินกี้ก็เป็นลักษณะว่าขนยาวตรงไม่มีขวัญนะครับ ตัวนี้นะครับซินกี้ นี้นะครับ ขนยาวตรงไม่มีขวัญนะครับตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้ซิลพิโรเวียนนะครับ ครับขนยาวย้อนกลับมาหน้านะครับพิโรเวียนนะครับ ส่วนสองตัวนี้ โคโลเนตนะครับโคโลเนต ขนยาวจะมีขวัญตรงกลางกระบาลนะครับกลางหัวนะครับโคโลเนต นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับ ว่าจะมาทับข้ามสายพันธุ์กันนะครับ มาดูนี่นะครับนี่ก็โคโลเวียนนะครับ โคโลเวียน3ตัวนะครับเอามาคนละที่นะครับนี่ตัวนี้ ตัวเมีย2นะครับตัวผู้1นะครับตัวผู้สีน้ำตาลขาวนั่นนะครับ ผสมพันธุ์แล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูลูกนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูชุดนู้นต่อนะครับ ครับดูชุดนี้ต่อนะครับ นี่ก็ตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับก็ผสมกันนะครับ ขังผสมมารอให้ ผสมพันธุ์ได้ก็จะแยกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงอายุนะครับ ครับ นี่อีกพันธุ์นึงนะครับ นี่พันธุ์แคลิฟอร์เนียนะครับ นี่นะครับสองตัวนี้นะครับหูจะดำนะครับจมูกจะดำนะครับ สวยนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ พันธุ์นี้ เรียกพันธุ์แคลินะครับ นี่นะครับ พันธุ์แคลินะครับ สีขาวสวยนะครับจมูกจะดำฮะ จมูกจะดำหูจะดำนะครับแล้วก็อวัยวะเพศก็จะดำนะครับ ตัวนี้แคลิลูกผสมนะครับ ตัวนี้ ตัวสี นวลๆนะครับ เขาก็เพิ่งมาเลี้ยงได้ ตั้งแต่เดือน มิถุนาครับมิถุนาก็เพิ่งซื้อมานะครับ ตอนนี้ก็โตหลายแล้วนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้ก็จะ จับผสมพันธุ์กันนะครับ ก็รอฝากติดตามด้วยนะครับ พันธุ์ขนยาวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ถึงราคากันนะครับ ลูกนะครับ ตัวผู้ก็ราคาหนึ่งตัวเมียอีกราคาหนึ่งนะครับ ขนยาวอย่างนี้นะครับ เนี่ย พวกพีโรเวียน พวกโคโลเนตอะไรนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ส่วนพวกนี้ราคาแพงกว่านะครับ แคลิฟอร์เนียนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ตามอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เรื่องนะครับ โอ้ลืมพูดถึงนะครับ การเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงก็เหมือนฮิปโปแคะหนูฮิปโปแคะนะครับเลี้ยงผมเลี้ยงแบบหนูฮิปโปแคะเลยนะครับ มีอาหารคือมีหญ้าขนถ้าไม่มีหญ้าขนก็หญ้าเนเปีย นะครับ เลี้ยงแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็เพิ่งศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อาหารการกินก็ ดูคลิปเก่าๆนะครับ ไม่ยาก นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฟาร์มอ้นป่าหมอคมจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ถ้าใครสนใจเลี้ยงอ้นก็โทรได้นะครับ 0843660298 ตอนนี้นะครับ ลูกอ้นยัง ไม่พอจำหน่ายนะครับ ถ้า มีปัญหาเรื่องอ้นปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ โทรได้เลยนะครับ 0843660298 นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ